ดวงชะตาของชาวราศีธาตุดินซึ่งได้แก่ชาวราศีพฤษภ ชาวราศีกันย์ และก็ชาวราศีมังกร ในเดือนตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ สวัสดีครับชาวราศีธาตุดิน ซึ่งได้แก่ชาวราศีพฤษภ ชาวราศีกันย์ และก็ชาวราศีมังกรนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วกับการทำนายด้วยไพ่ยิปซีประจำเดือนตุลาคมนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าว่าในเดือนนี้ของคุณนั้นเกี่ยวกับด้านการงานของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้น และก็ไพ่ใบที่สองปรากฏขึ้นมา ก็ต้องบอกว่านะครับองค์ประกอบไพ่ทั้งสองใบนี้ถือว่าเป็นองค์ประกอบไพ่ที่เรียกว่าค่อนข้างที่จะเจอภาระความกดดันและก็ความอึดอัดเกิดขึ้นได้อยู่นะครับฉะนั้นคุณอาจจะมีความตึงเครียดเกี่ยวกับสถานการณ์ทางการงานเกิดขึ้นได้อยู่แต่ก็ต้องบอกว่าสุดท้ายก็ผ่านไปได้นั่นเอง ในช่วงของครึ่งเดือนแรกนั้นนะครับก็ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างยังราบรื่นอยู่ยังได้รับการเกื้อกูลยังได้รับแรงสนับสนุนถึงแม้คุณอาจจะเจออุปสรรคหรือปัญหาต่างๆเกี่ยวกับในเรื่องการงานของคุณแต่คุณก็ยังหาทางออกไปได้หรือสุดท้ายขอความช่วยเหลือคุณก็จะได้รับการเกื้อกูลจะได้รับความช่วยเหลือเกิดขึ้นนั่นเอง ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องราวขององค์ประกอบไพ่ใบนี้คุณอาจจะต้องเจอกับปัญหาก่อนนะครับและสุดท้ายคุณจะได้เจอกับแสงสว่างที่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างในการดำเนินชีวิตของคุณอาจจะยังต้องเหนื่อยนิดนึงเกี่ยวกับในเดือนของครึ่งเดือนแรกอาจจะยังต้องเจอกับแรงกดดันหน่อยแล้วก็สุดท้ายปัญหาต่างๆก็จะเจอทางออกแล้วก็คลี่คลายเกิดขึ้นนั่นเองเพราะดวงประกอบไพ่ใบนี้ต้องเจอทางตันก่อนนะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะผ่านไปได้นั่นเองฉะนั้นในเรื่องของการงานนะครับก็ถือว่ายังเป็นจุดจังหวะที่ยังต้องแก้ไขปัญหาต่างๆเฉพาะหน้าเกิดขึ้นและเดี๋ยวก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับ ส่วนในช่วงของครึ่งเดือนหลังก็เช่นเดียวกันนะครับความหมายของไพ่คล้ายๆกันเลยไพ่ใบนี้สื่อถึงในรูปแบบของการที่เรียกว่าคุณจะต้องเจอกับในเรื่องของความทุกข์ความเครียดความกังวลความวิตกอย่างที่เห็นในไพ่นะครับในหัวของคุณคิดแต่ในเรื่องของการลบๆคิดแต่ในเรื่องของอุปสรรคและก็ปัญหาแต่สุดท้ายคุณก็จะได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับจากเทวดาหรือหาทางออกไปจนได้นั่นแหละเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ก็ยังสื่อถึงคล้ายๆกันกับไพ่ใบแรกว่าได้รับการสนับสนุนและก็ได้รับการช่วยเหลือเกิดขึ้นเหมือนกันเลยทั้งสองใบนั่นหมายความว่าครับถ้าเกิดคุณติดขัดอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับธุรกิจของคุณนั่นหมายความว่าครับถ้าเกิดคุณติดขัดเกี่ยวกับปัญหาเกี่ยวกับการงานของคุณขอให้คุณนะครับขอความช่วยเหลือเถอะเพราะมองแล้วนะครับองค์ประกอบไพ่ทั้งสองใบสื่อถึงว่าถ้าคุณขอความช่วยเหลือแล้วคุณจะได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลคุณเกิดขึ้นนั่นเอง แล้วคุณก็จะหาทางออกได้และคุณก็จะไปต่อได้กับทุกๆอุปสรรคและก็ทุกๆปัญหาของคุณเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าในเรื่องราวเกี่ยวกับอุปสรรคปัญหาเกิดไหมเกิดครับเหนื่อยไหมเหนื่อยครับสำหรับในเดือนตุลาคมนี้แต่ผ่านได้ไหมก็ผ่านจนได้นั่นแหละฉะนั้นก็ต้องบอกว่านะครับทุกสิ่งทุกอย่างของคุณก็ยังอยู่ในเส้นทางที่เรียกว่าปัญหาเกิดแต่ก็ผ่านไปได้อยู่ดีต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับ สำหรับการเงินของชาวราศีธาตุดินในเดือนตุลาคมนี้ ไพ่ใบแรกเกิดขึ้น และก็ไพ่ใบที่สองปรากฏขึ้นมาต้องบอกว่านะครับในเรื่องราวของการเงินของคุณนะครับถือว่าเป็นจุดจังหวะที่อาจจะต้องเจอกับภาระที่คุณอาจจะยังดูตึงๆมืออยู่มีความเครียดอยู่แล้วก็มีความสุ่มเสี่ยงอยู่เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตในเรื่องราวของการเงินของคุณนั่นเองนะครับไพ่ทั้งสองใบนี้นะครับมันเกิดขึ้นจากการที่เรียกว่าในช่วงของครึ่งเดือนแรกไพ่ใบนี้สื่อถึงในรูปแบบของคนคนนี้กำลังก้าวเดินนะครับซึ่งเขาไม่ได้มองทางข้างหน้าเลยว่าเป็นหุบเหวอยู่นั่นเองมันก็อาจจะทำให้เขามีการผิดพลาดเกิดขึ้นจากการประมาทและก็จากการเลินเล่อของเขานั่นเองส่งผลทำให้ความหมายของไพ่ใบนี้เป็นการย้ำเตือนคุณนะครับว่าในช่วงของครึ่งเดือนแรกห้ามประมาทเกี่ยวกับการใช้จ่ายเพราะดูแล้วมีเรื่องราวของการใช้จ่ายสูงเกี่ยวกับการสุรุ่ยสุร่ายหรือใช้จ่ายกับสิ่งที่ไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่นั่นเองทำให้ในช่วงของครึ่งเดือนหลังจึงมีสถานการณ์ที่ค่อนข้างตึงมือเลยทีเดียวทำให้คุณรู้สึกว่ามีความกังวลเกี่ยวกับในเรื่องการเงินกลัวหมุนเงินไม่ทันหรือการเงินที่คุณคาดหวังว่าในช่วงของครึ่งเดือนหลังจะมีเงินเข้ามาก็อาจจะมีการผิดพลาดได้ด้วยเช่นเดียวกัน ทำให้การเงินในเดือนนี้ของคุณนั้นต้องอย่าประมาทนะครับมิเช่นนั้นคุณก็อาจจะต้องเจอกับสถานการณ์ที่อาจจะต้องเจอกับความกดดันหรือการเงินที่คุณคาดหวังอยู่มันอาจจะมีความล่าช้าไม่ได้ตามเป้าเกิดขึ้นทำให้อยู่ๆสิ่งที่คุณคาดว่าทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปได้มันอาจจะต้องมีเรื่องราวของการแก้ปัญหาเข้ามาก่อนจึงกว่าจะผ่านได้นั่นเองครับแต่ก็มั่นใจแหละครับว่าผ่านได้หมดเพราะว่ามันก็คล้องจองกันกับในเรื่องราวของการงานของคุณนั่นแหละว่าสุดท้ายไม่ว่าคุณจะติดขัดหรืออะไรก็แล้วแต่แต่คุณก็จะได้รับความช่วยเหลือและก็ได้รับการเกื้อกูลเกิดขึ้นได้อยู่เช่นเดียวกัน การเงินก็เช่นเดียวกันนะครับเดือนนี้ก็คือการที่เขาเตือนเอาว่าต้องอย่าประมาทในช่วงของครึ่งเดือนแรกเกี่ยวกับในเรื่องของรายจ่ายต้องควบคุมบริหารจัดการให้ดีมีเช่นนั้นในช่วงของครึ่งเดือนหลังอาจจะหมุนเงินไม่ทันเกิดขึ้นนั่นเองนะครับถึงแม้จะสุดท้ายจะมีทางออกเกิดขึ้นก็ตาม ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้าง สำหรับความรักของชาวราศีธาตุดินในเดือนตุลาคมนี้ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้น และก็ไพ่ใบที่สองปรากฏขึ้นมาก็ต้องบอกว่าความรักของคุณนั้นถือว่าเป็นความรักที่ดีเลยทีเดียวมีความราบรื่นกันเกิดขึ้นและก็มีความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นเกี่ยวกับคู่รักของคุณนะครับไพ่ทั้งสองใบนี้สื่อถึงว่าคู่รักของคุณจะมีโอกาสนะครับที่เขาจะได้เจอกับเรื่องราวดีๆและคุณก็พลอยฟ้าพลอยฝนพลอยความสำเร็จจากคู่รักของคุณได้อยู่นะครับ ไพ่ใบแรกสื่อถึงในรูปแบบของความสำเร็จในสิ่งที่คุณนะครับคาดหวังเกี่ยวกับคู่รักได้ด้วยเช่นเดียวกัน ฉะนั้นถือว่าถ้าเกิดใครนะครับคาดหวังความช่วยเหลือเกื้อกูลจากคนรักแล้วล่ะก็คนรักจะสามารถ support และก็เกื้อกูลของคุณได้อยู่ฉะนั้นเส้นทางทางหนึ่งที่จะหาทางออกได้ก็คือขอความช่วยเหลือจากคู่ของคุณหรือคนที่คุณรักหรือเขารักคุณก็แล้วแต่คุณจะสามารถได้รับการเกื้อกูลแล้วก็ได้รับความสนับสนุนเกิดขึ้นนั่นเอง หรือใครที่รอคอยความสำเร็จจากคนรักหรือรอลุ้นอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับคนรักอยู่ก็ถือว่าเขาจะสำเร็จได้เช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในช่วงของครึ่งเดือนแรกหรือช่วงของครึ่งเดือนหลังในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักก็ถือว่าเป็นไปในทิศทางด้านบวกทั้งสิ้นนะครับถือว่าด้านความรักของคุณดีเลยทีเดียวและก็ค่อนข้างลงตัวกันเลยทีเดียวส่วนคนที่ยังโสดอยู่ก็ถือว่ามีโอกาสที่ดีครับที่คุณจะได้เจอคู่ที่ถูกอกถูกใจเข้ามาสู่ชีวิตคุณโดยเฉพาะใครนะครับที่เป็นผู้หญิงก็มีลุ้นได้ครับว่าคุณจะได้เจอกับบุรุษที่จะมาอุปถัมภ์คุณได้เช่นเดียวกันหรือคนที่สามารถช่วยเหลือเกื้อกูลคุณได้นั่นเองครับ เลยต้องบอกว่านะครับสำหรับในเรื่องของความรักของคุณถือว่าดีเลยทีเดียวครับของคนที่เกิดในราศีธาตุดินนั่นเอง และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีธาตุดิน ซึ่งได้แก่ชาวราศีพฤษภชาวราศีกันย์และก็ชาวราศีมังกรนั่นเองครับสำหรับในเดือนตุลาคมนี้นะครับก็ต้องบอกว่าอาจจะเป็นเรื่องราวที่ตึงมือนิดนึงเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน ที่คุณจะต้องเจอกับอุปสรรค และก็การแก้ไขเกิดขึ้นนั่นเอง ส่วนในเรื่องของการเงินนะครับก็ถือว่าเป็นในเรื่องราวของการที่ต้องระมัดระวังนะครับเกี่ยวกับการจ่ายเงินที่ฟุ่มเฟือยหรือการจ่ายเงินโดยไม่จำเป็น เพราะมันอาจจะทำให้คุณต้องอาจจะหน้ามืดได้ในช่วงของครึ่งเดือนหลัง เพราะว่าดูแล้วมันอาจจะมีสถานการณ์ที่คุณดูตึงๆ แล้วก็เครียดเครียดอยู่เกี่ยวกับรายจ่ายนั่นเอง ก็อาจจะเป็นลักษณะที่อาจจะมีความเหนื่อยๆนิดนึงครับสำหรับในเดือนตุลานี้ แต่ความรักก็ถือว่าดีอยู่ทำให้คุณเองก็ต้องอดทนหน่อยนะครับสำหรับในเดือนตุลาคมนี้เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังมีจุดของการที่หลุดไปได้อยู่จนในที่สุดนั่นเอง แล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ